ปอเปี๊ยะ30 บาท อันนี้
ครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งแรก
เรื่องราวการเดินทางก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเดินทางไปลาวครั้งแรก คอมแอร์พังค่ะ แม้วนกลับมาซ่อมคอมแอร์และติดเต็นท์หลังคารถ และออกเดินทางต่อนะคะ ยิงยาวไปนอนค้างในเมืองที่จังหวัดสกลนครค่ะ แล้วปลอกกันฝุ่นใต้รถก็หลุดค่ะ ก็ถือโอกาสได้ซ่อมกับพี่ช่างที่นั่นเลยที่จังหวัดสกลนคร หลังจากนั้นแมนก็เดินทางต่อค่ะ เพื่อไปแคมปิ้งนอนบนเต็นท์หลังคารถครั้งแรกนะคะ ที่กระต่ายป่าแคมปิ้งในคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งทางไปแคมป์บรรยากาศดีและขับคุณทัพทิมสนุกมากๆค่ะ วันนี้แมทออกเดินทางต่อนะคะ เพื่อไปนอนแคมป์ที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนม ก่อนที่จะเตรียมตัวข้ามไปที่ท่าแขกประเทศลาว แล้วไปติดตามชม กันนะคะ
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Oh, oh, I can't believe you love me.
อันนี้ก็คือน้องภูด่างเอาออกมานอกรถก่อนนะ เพราะว่า <laughs> แดดแรง เดี๋ยวน้องเหี่ยว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan นะคะ แล้วก็พบกับแมนเองค่ะ ตอนนี้แมนอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะแล้วก็เดินอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดได้ดูตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ก็พอจะทราบแล้วเนาะก็คือทริปนี้เป็นทริปยาวนะคะ ซึ่งแมนน่ะจะเดินทางไปประเทศลาวนะคะ โดยที่แมนน่ะผ่านจังหวัดทางภาคอีสานนะคะ ก็คือจังหวัดแรกที่แมนไปก็ไปนอนสกลนครนะคะ อันนั้นก็คือไปนอน
ในตัวเมืองเนาะเพราะว่าแมนยิงยาวมาจากที่บ้านนะคะแล้วแมนก็มานอนต่อที่กระต่ายป่าแคมปิ้งนะคะที่จังหวัดนครพนมเนาะแล้วก็ตอนนี้แมนอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงนะคะแล้วก็คืนนี้แมนจะนอนที่คอนเทนเนอร์แคมป์นะคะก็อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงเลยก็คือทางที่พักเนี่ยเขาแนะนำมาว่าเนี่ยถ้าเกิดมาพักที่นี่ค่ะก็สามารถมาเช่าจักรยานนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์พอดีด้วยนะคะคือเขาจะมีถนนคนเดินทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็พอดีเลยเดี๋ยวแมนจะไปเที่ยวแล้วก็ไปหาของกินนะคะที่ถนนคนเดินค่ะตอนนี้เป็นเวลาจะ4 โมงแล้วนะคะแล้วก็แมนเนี่ยมาถึงที่เนี่ยประมาณบ่าย3บ่าย2 โมงครึ่งนะคะแล้วก็ตรงที่เป็นจุดกางเต็นท์นะคะก็คือแดดส่องนะคะส่องเต็มๆเลยแมนก็เลยจอดรถไว้ก่อนยังไม่ได้กางเต็นท์หลังคาหรือว่าจัดเตรียมอะไรเลยนะคะแล้วแมนก็ออกไปหาของกินใกล้ๆนะคะแล้วตอนนี้ก็เกือบ4 โมงแล้วแดดเริ่มจะร่มๆแล้วนะคะเดี๋ยวแมนจะไปเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นรอบๆริมแม่น้ำโขงก็คือเห็นคนมาที่นี่เขาปั่นจักรยานกันอยากปั่นจักรยานบ้างแล้วตรงนี้ก็คือวิวดีมากตรงนี้ก็คือแบบ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมตรงนู้นคือเป็นแบบภูเขาฝั่งลาวที่แมนจะข้ามไปวันพรุ่งนี้นะคะซึ่ง แมนยังไม่แน่ใจว่าแมนจะข้ามไปวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้นะคะเพราะว่าแมนยังตัดคลิปไม่เสร็จ <laughs> แมนคิดว่าแมนอาจจะต้อง ค้างที่ริมโขงอีกคืนหนึ่งเพราะว่าต้องตัดคลิปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยววันถัดไปค่อยข้ามไปแล้วกันค่ะคือจริงๆอ่ะเตรียมเอกสารมาค่อนข้างครบนะแต่ว่าด้วยที่ตัวเองอ่ะเป็นคนที่ เอกสารขาดบ่อย ทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่นมันจะต้องมีอะไรนิดอะไรหน่อยเสมอก็เลยเดี๋ยวลุ้นๆกันว่าจะยังไง แล้วก็สำหรับตัวสติกเกอร์ช่องนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้หรือว่าสนใจอยากจะรับนะคะก็ติดตามแมนได้ที่เพจ Facebook แล้วก็ IG นะคะเดี๋ยวแมนมีอัปเดตเรื่อยๆค่ะ อุ้ยตรงนี้มีให้เช่าจักรยานจริงๆด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่า ราคาเป็นยังไงเดี๋ยว ลองไปถามเขาก่อน สนุกมาก ตอนแรกคิดว่าคงจะ ไม่ได้ทำกับข้าวเพราะว่าไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่ว่า คิดไปคิดมา ทำดีกว่ามันมีชาบูที่แมน ทำไว้เมื่อวานแล้วก็ยังไม่หมดเนาะก็เดี๋ยวจะ อุ่น แล้วก็เคลียร์ตัว ลังน้ำแข็งเพราะว่า เดี๋ยวถ้าข้ามลาวไปแล้วเนี่ยแมนก็คงไม่ได้แคมป์ไม่ได้ทำกับข้าวแล้วแหละก็คงจะ พักตาม โรงแรมรีสอร์ทเนาะ แต่คงไม่ได้ทำกับข้าวกินเอง ตอนแรกว่าจะไม่กินข้าว แต่ก็ นั่งไปไปมามาหิว <laughs> ก็เลยอุ่นชาบูที่ทำเมื่อวาน กับทอดไส้กรอก ไข่ เฮ้ยน่ากินมาก แล้วก็เมื่อกี้ไปปั่นจักรยาน เช่าจักรยานปั่นแล้วก็ ผิดท่านิดหน่อย <laughs> ก็เลย ได้รอยม่วงมาเมื่อกี้ก็ เอาน้ำแข็งประคบ หวังว่า จะหายช้ำในเร็ววัน ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะคะ ก็แมนยังอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ แมนเพิ่งตัดคลิปเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวแมนคงจะอัปโหลดคืนนี้นะคะ แล้วก็วันนี้แมนไม่ได้แคมปิ้งนอนในรถหรือว่านอนบนเต็นท์หลังคารถนะคะ ก็คือแมนพักอยู่ที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าแมนต้องใช้ Wi-Fi ด้วยเนาะ แล้วก็ตัดคลิปตั้งแต่บ่ายเลยค่ะ บ่ายกว่าๆจนตอนนี้แบบ 6:30แล้วเพิ่งเสร็จนะคะ แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยดีเดี๋ยวต้องมาเก็บคลิปอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวแมนกำลังจะเดินทางไปที่ถนนคนเดินนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแมนไปแต่ว่าแมนปั่นจักรยานแล้วก็ไม่ได้เดินลงบนถนนเลย แล้วก็อยากไปหาของกินด้วยค่ะ แมนเห็นเมื่อวานเนี่ยของกินเต็มเลย แต่ว่าเมื่อวานอ่ะแมนรีบกลับที่แคมป์นะคะ เพราะว่าอยากไปดูพระอาทิตย์ตกตรงที่แคมป์เนาะก็เลยไม่ได้แวะนะคะ แล้วก็ถ้าไปที่ถนนคนเดินเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ คือแมนจะเอาผ้าไปซักด้วยนะคะ ที่ร้านซักอบรีดนะคะ ที่เหมือนปั่นแบบชั่วโมงเดียวเสร็จอะค่ะ จริงๆแล้วอ่ะแมนไปตอนช่วงบ่ายแล้ว แต่ว่าคนเต็มนะคะ แล้วก็เครื่องเต็มทุกเครื่องเลยค่ะ แมนก็เลยกลับมาตัดคลิปก่อน แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูอีกทีนึงตอนช่วงค่ำๆนะคะ ว่าคนจะเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยคนก็ซักผ้าอะไรกันนะคะ
จะไปเยี่ยมก่อน ตาย ค่าสองพอดี ปอเปี๊ยะขายยังไงคะ 30 บาทจ้า ปอเปี๊ยะ30 บาท อันนี้
ค่ะ
อันนี้30ค่ะ ของคนนี้ปะคะ
ของหนูเป็นเท่าไหร่ป้า มีอันนี้
30 30เป็น60จ้ะ
น้ำเปล่าด้วยนะคะ ค่ะ
เงินทอน25 บาท ขอบคุณมากนะครับ
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, I'll follow only golden.
อากาศร้อนใช้ได้เลย <laughs> แต่ก็ อย่างที่บอกค่ะ ขอเจอฝนดีกว่าข้ามครั้งแรก
Now
แมนคิดว่าแมนเตรียมอะไรเท่าที่แมนคิดได้แล้วก็ หาข้อมูลมาครบหมดแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ <laughs> ลุ้นๆเอา ว่า จะผ่านไปได้หรือเปล่าหรือว่าจะติดขัดอะไรไหมเพราะว่า ทุกๆการเดินทางอะค่ะแมนจะมีเรื่องอะไรแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยตลอดเลยคือก็ค่อยๆแก้กันไปนะคะแล้วก็ ตั้งแต่เดินทางมาค่ะยิ่งเดินทางคนเดียวบ่อยขึ้นเนาะแล้วก็มันต้องเจออะไรที่ เราต้องเจอคนเดียวนะขนาดนั้นนะคะมันก็เลยทำให้แม้บางทีคือหัวเราะกับปัญหาหรือว่าหัวเราะกับสิ่งที่แบบมันไม่เป็นไปตามที่คิดไว้หรือว่าเป็นตามที่วางแผนไว้อะได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะคืออย่างแบบเมื่อวานเนี่ยเอกสารไม่ครบเนาะถ้าเป็นแมนแต่ก่อนอะแมนคิดว่าแมนคงจะ แบบหงุดหงิดแล้วแมนก็คงจะแบบโทษตัวเองว่าทำไมแบบไม่เช็คอะไรให้มันดีกว่านะก็คงโทษตัวเองแล้วก็คงจะ เหมือนจมอยู่กับคำถามที่ว่าทำไมไม่เตรียมมาให้ดีทำไมถึงลืมเอกสารทำไมถึงเตรียมตัวมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือแมนอะ ก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะก่อนเลยแล้วก็แบบ เนาะ มันเกิดขึ้นได้เนาะเราก็เลยอะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า หาทางที่เราจะไปต่อจากตรงนั้นให้ได้อะค่ะว่าจะเป็นทางไหนดีเรามันมีทางไหนบ้างแล้วเราจะเลือกทางไหนอะค่ะ ก็ดีนะคะมันก็เหมือนทำให้แบบเราได้เรียนรู้แล้วก็ ใจเย็นกับตัวเอง <laughs> ใจเย็นกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็โทษตัวเองน้อยลงแล้วก็ เหมือนได้เรียนรู้แล้วก็พยายามรอบคอบแล้วก็ตรวจทานให้มากกว่าเดิมครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่แมนจะข้ามไปประเทศลาวแมนไม่เคยไปประเทศลาวมาก่อนแล้วก็ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกด้วยที่แมนไปแล้วแมนก็จะพาคุณทัพทิมข้ามไปกับแมนด้วยนะคะซึ่ง สำหรับแมนอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบ แมนตื่นเต้นมากๆนะแล้วแมนก็รู้สึกว่ามันเตรียมเอกสารหลายอย่างมากเลยอะเตรียมเอกสารทั้งของตัวเองแล้วก็ของรถนะคะ เอารถออกไปทางนี้ได้เลยใช่ป่ะคะ รถไปลาวข้ามอะค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าเอกสารจะครบไหมอะไรไหม ออกแบบภายในค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ ได้ขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนแมนผ่านด่านแล้วเอกสารไม่ติดขัดอะไรโอ้ยดีใจ ตอนนี้กำลังขับข้ามไปที่ลาวนะคะกำลังข้ามแม่น้ำโขง โอ้ย สวยมากเลยวันนี้เมฆสวยมาก ข้ามมาแล้วนะแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อน One Stop Service เราจะไป ท่าแขกนะเราไปท่าแขกก่อน อย่างน้อยเราไปตั้งต้นที่นั่นก่อน เดี๋ยวแป๊บนึ ก็เมื่อกี้แมนไปแลกตัว เงินมาแล้วนะกับ ร้านในปั๊มเนาะจิฟฟี่ก็ 3,000 ได้มา 1,308,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจก็เดี๋ยวขอนับก่อนเมื่อกี้ยังงงๆอยู่ก็คือเมื่อกี้แลกได้มา 3,000 เท่ากับ 1,380,000 แต่ว่า แมนดูใน เหมือนค่าเงินอะ ถ้าแมนแลกใน กดแบบ 3,000 อะนะ มันจะได้ประมาณ 1.2 ล้าน 1.2 ล้านโดยประมาณแต่ว่าอันนี้ได้ 1.38 อันนี้ได้ 1 ในเน็ตเขียนว่า 1.22 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า rate ตรงไหนมันดีนะก็ พอเทียบกับใน Google rate ตอนนี้แล้วมันโอเคแมนก็เลยเอาเนาะก็ นั่นแหละค่ะ แล้วก็เขาไม่มีซิมขาย เดี๋ยวแมนนะเขาบอกว่าขับต่อไปอีกตรงไฟแดงน่าจะมีซิมเนาะก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันเดี๋ยวยังไงติดตามกันคลิปหน้านะคะว่าแมนจะไปพักที่ไหนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งกดเข้ามาดูคลิปแมนเป็นครั้งแรกก็สามารถกดติดตามได้ที่มุมขวามือด้านล่างนะคะเพื่อไม่พลาดรับชมเรื่องราวการเดินทางของแมนในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าไม่ได้อัดนี่ร้องแล้วนะ